สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ชาว barber นะครับผม อ่าวันนี้จะมาเสนอเสนอ trick ง่ายๆนะครับผมสำหรับช่าง ที่ตัดผมแล้วนะครับ เส้นผมจะต้องทิ่มตำแทงมือนะครับ แล้วก็หาวิธีเอาออกยากมากเลยครับ บางท่านก็รู้แล้ว บางท่านก็ยังไม่รู้นะครับผมแต่วันนี้จะมาสอนวิธีง่ายๆเลยนะครับ ที่จะเอาผมออกจาก มือนะครับ ที่มันแทงมือนะครับผม โอเคไปดูกันเลยนะครับผม จะเห็นนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เลยนะครับ แทงมืออยู่ตรงนี้นะครับผม ปกติเราจะมีอ่า เราจะมี ใบมีดโกนนะครับผม เราจะใช้ใบมีดโกน แต่ตอนนี้ช่างไม่มีใบมีดโกนที่อยู่ในมือตอนนี้นะครับ ช่างจะใช้คัตเตอร์นะครับผม ตั้ง เก้าสิบ องศานะครับ แล้วก็ขูดครับ ยังไม่ออกนะครับ อ่า คัตเตอร์อาจจะไม่คมพอนะครับผม อ่า ถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าคัตเตอร์นี้ไม่คมนะครับ เราอาจจะต้องใช้ใบมีดโกนนะครับผม ใบมีดโกนที่ ที่เราใช้โกนหนวดนะครับผม จะเห็น จะเห็นนะครับ ผมจะใช้แรงกดเพิ่มขึ้นหน่อยนึงนะครับผม ไม่รู้ว่ามันจะออกไหม เดี๋ยวมาลองดูกันครับ ไม่ออกนะครับผม ผมจะกดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ยังคงไม่ออกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองย้อนดูนะครับ โอ้โห เส้นนี้ อย่างหนักหน่วงเลยครับ ไม่ออกนะครับผม เดี๋ยวผมคงต้องไปใช้ใบมีดโกนนะครับผมเพื่อที่จะเอามันออกนะครับ เดี๋ยวผมคิดว่าออกได้แน่นอนครับผม เดี๋ยวผมหาใบมีดโกนแป๊บหนึ่งนะครับผม รอสักครู่นะครับ แล้วผมมาใช้ใบมีดโกน อ่า ไม่ใช่นะครับ คัตเตอร์อันเล็กลงนะครับ ดูมาดูว่าจะได้ไหม ดูกันครับ โอเคพี่น้องออกมาแล้ว นี่ครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ ออกมาแล้วครับ แค่เราตั้งตั้งฉากตรงๆครับ แล้วก็ขูดนะครับผม ขูดออกแค่นั้นครับ ก็ใช้ได้แล้วนะครับผม ผมจะปักจะแข็งแค่ไหนครับ ตั้งตรงตรงสี่อ่าเก้าสิบองศาแล้วก็ขูดครับผม หลุดเลยครับ เรียบร้อยเลยพี่น้อง นี่แหละครับคลิปเล็กๆน้อยๆฝากไว้นะครับผมสำหรับช่างท่านไหนที่ทราบแล้วก็โอเคนะครับสำหรับท่านที่ไม่ทราบก็ จะได้รับทราบร่วมกันนะครับผมเป็นเป็นสิ่งที่ผมเป็นทุกข์ใจมาตั้งนานแล้วนะครับผมสำหรับตัวนี้ แล้วผมก็แก้ไขได้แล้วครับผมจากประสบการณ์ของช่างท่านอื่นๆนะครับ ที่บอกกล่าวมานะครับ แล้วเราก็มาลองดูมันใช้ได้เลยนะผมโอเคครับคลิปสั้นๆแค่นี้ฝากไว้แค่นี้ครับผมพี่น้องชาวบาร์เบอร์สวัสดีครับ